บ้านของคุณยายหลังน้อยอบอวลไปด้วยกลิ่นดอกไม้ สาลี่ ลูกสุนัขคอร์กี้วัย 3 ขวบ กำลังเล่นลูกบอลกลิ้งไปมาในสวนอย่างร่าเริง เสียงหัวเราะของคุณยายที่กำลังรดน้ำต้นไม้ทำให้บรรยากาศอบอุ่นเหมือนอ้อมกอด เมื่อถึงเวลาเข้านอน สาลี่นอนขดตัวบนพรมอย่างสบาย ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างม่านไหวเบาๆ คล้ายมีเงาเคลื่อนไหวอยู่ด้านนอก จู่ๆ สาลี่ก็ลืมตาขึ้น หูตั้งรับเสียงแปลกจากทางห้องครัว เขาเงยหน้ามองไปทางโถงมืดด้วยความสงสัย และเริ่มขยับตัวอย่างระวัง เมื่อเงานั้นขยับสาลี่กระโดดขึ้นเก้าอี้แล้วเห่าเสียงดังลั่น เขาขู่เสียงต่ำเพื่อเตือนภัย เสียงเห่าของสาลี่ดังก้องไปทั่วบ้าน ทำให้โจรที่กำลังค้นของสะดุ้งสุดตัว โจรตกใจสุดขีด รีบคว้าของแล้ววิ่งหนีออกทางหน้าต่าง สาลี่ยังคงเห่าไล่หลังอย่างไม่ลดละเพื่อให้แน่ใจว่าโจรจะไม่กล้ากลับมาอีก เสียงเห่าปลุกคุณยายให้ตื่นขึ้นมาอย่างตกใจ เมื่อเปิดไฟก็พบสาลี่ยืนอยู่ข้างกระเป๋าเงินที่ตกพื้น เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจเดินทางมาที่บ้าน คุณยายเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดพร้อมชี้ไปที่สาลี่อย่างภาคภูมิใจ วันต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจมอบเหรียญเกียรติคุณให้สาลี่ต่อหน้าชาวบ้าน สาลี่กระดิกหางอย่างภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาได้ทำ